อยู่ปะวะ มึง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว กูว่าวันนี้มันไม่พูดใช่ปะ มันมาแบบนั้นเหมือนในการ์ตูนอ่ะ อันนี้ต้องเปิดวิดีโอหรือตัวจริงมึงเอาดีๆ user นี้ก็จบแล้วนะสำหรับครับนะคนต่อไปมา
แล้ว
ยังไงยังไง ยังไง ยังไงดี
แล้ว อ๋อไปเก็บกีตาร์
อ๋อ
อ๋อเก็บกีตาร์
แล้ว
แล้ว
แล้ว แล้ว
อ๋อมาแล้ว
มึงเอาออกได้ไหมอีหน้าจอมึงเอาออกได้ไหม เกะกะมากเลย
โอ้ โอ้เหนื่อยเหนื่อย เอ้ย เหนื่อย
เดี๋ยวป้ามันไปดูหนัง
สวัสดีครับสวัสดี user ครับสวัสดีครับ สวัสดีคนไทย สวัสดี สวัสดี วู้วู้สวัสดี วู้ วู้ วู
เอายัง
้
เอายัง
ทางสิงคโปร์ถามมาว่า นี่คือดีเจจากไทยแลนด์จริงเหรอ
Yeah, I come from Thailand. I come from Thailand. Yeah.
เอา
แล้ว
I really big.
แล้ว ทางจริงก็ถามว่าเอายัง
I really big.
มึงเอายัง
โอเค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  you know โอเคโอเค yeah, วันนี้โปรโมชั่นสองโปรโมชั่นสองโปรโมชั่น yeah.
บอกว่าเอาคนดูมึงลงก่อน บังมาก
อ่ะโอเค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  yeah.
คนดูมึงเนี่ย เอาลงก่อน
<laughs>
จักรวาลไปอีกจักรวาลไปอีก
โอเคโอเค yeah.
สิงคโปร์บอกว่าสมองไปหมดแล้ว
เด็กบอกว่าอะไรนะพี่
สมองไปหมดแล้ว
อ๋อสมองไปแล้ว
โอเคโอเค ดิ อ๋อโอเค
นี่รู้ไหมว่ามาทำอะไร นี่รู้ไหม
อ๋อ yeah รู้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 
โอเค
I รู้VS หมดเลยใช่ไหม yeah
เออ
โอเค
ไม่บอกก่อนบ้างบอกว่า
บอกก่อนทำอะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูพิมพ์ให้ดู
เอ้า
แอ๊กแอ๊ก ตอนนี้ดาวเสาร์บังหน้ามึงอยู่ มึงจะจัดการกับดาวเสาร์มึงยังไง
จะเป็น กระโดดมงพัดลมด้วยความเร็วแสงทำทะแยงมุม 38.4 องศาครับผม ส่งลูกอม อีกอันหนึงจะเป็นหยดเทียนพิศวาสหาดสมิลาตันหาครับผม
คือความสามารถก็ไม่ได้แปลกประหลาดอะไรหรอกแต่ชื่อมึงเนี่ย
โอเค กระโดด พิมพ์ได้น้อยจังทำไมพิมพ์ไม่ได้ไม่เต็ม
ฮัลโหล
มึงไม่เอาจักรวาลลงจริงๆเหรอ
ไม่เอาลงเอาลงทำไม
มันไม่เห็น
นี่ไง
ไปสิ
โอเคโอเค
นี่ นี่จักรวาล จักรวาลของเรา
ถอยไปอีกถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีก
เออ
ถอยหลังไป
อ่ะโอเค
เออ
โอเค
แล้วผมมันเป็นอะไร
อ๋อไม่ค่อยได้สระผมไม่ค่อยได้สระ โอเคโอเค เอาสวยแล้ว
User
สวยแล้วตั้งลำแล้วตั้งลำแล้ว
หยดเทียนนี่หยดใส่อะไร มันวิ่งชนอะไรวะ
ทำอะไร
อ๋อ
มันทำอะไร
หยดใส่ตัวหย
มึนดาวเสาร์
ดใส่ตัวหยดใส่ตัว
จริงเหรอไม่หยดใส่ลิ้นเหรอ
อ๋อ เอานี่ฮากว่าอันของฮากว่า
อ่าเหรอ อ่ะกูไม่
อ่า ไม่เอาให้อมเลยให้อมเลยให้อมนี่เลย อืม
กูนี่ก็อมมา
<laughs>
เออ
อ่า
ตีนนะอมตีน
อ่า
อ่ะ user มาแค่นี้เหรอ เขาเล่นใหญ่ มาแค่นี้เหรอ ยังไง user พี่เอ๋มาเชียร์หน่อยเร็ว
หืม
เขามาแค่นี้เอง65เอง
เอ้า หยอดเทียนพิศาจ เอาเฮ้ย
หยดหยด
หยอดโอ้ยอ่านยังไงวะหยอด
โอ้โห ไปเอาแว่นมาไปเอาแว่นมา
ไม่คอยซันทาภาษาไทย
อ๋อไม่ค่อยสันทัดภาษาไทย
กระโดดมงพัดลมพัดลมนี่ช่วยเอาฝาหน้าออกด้วยนะ
โอ้
<laughs>
โอ้ no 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 กำลังใช้งานอยู่อันนี้ตัวนี้ใช้อยู่ออกเอาออกไม่ได้
ได้ไหม เอ
อ่า
พังไปแย่เลยโอ้ขอบคุณมากขอบคุณปลาหมอแจ๊ะด้วยขอบคุณ
อนี่แค่เราพอเราบอกว่าเอาฝาหน้าพัดลมออก
ขอบคุณปลาหมอแจ๊ะด้วยขอบคุณ
แลดูโรคจิตนะ
ก็ถ้าเกิดทะลุอ่ะ ก็คือจะเอาฝาหน้าพัดลมออกแล้วก็กระโดดมง
อืม
เย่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 โอเค
พร้อมกับแลบลิ้นตอนกระโดดเข้าไป
เย่เย่
ตามนั้น
เย่เย่ เย่ เย่
เขาบอกว่าเปิดเกียร์สาม
ไอทำได้ยัง
มึง
ไอทำได้ยัง
ไม่ใช่ลูฟี่
อืมอืม
อ๋อ
ต้องมีเกียร์สาม
โอ้เย่ขอบคุณปลาหมอแจ๊ะด้วยขอบคุณปลาหมอแจ๊ะด้วย
เฮ้ย
มาหมอแจ๊คคืออะไรวะ
เย่ เย่ ปลาหมอใช่ไหมอ่านว่าปลาหมอแจ๊ะขอบคุณ
โรคจิตอยากเห็นแบบเทียนหยดเลยหรือ
นี่ไงเทียนหยดมาหนึ่งเนี่ย
ก็หนึ่ง
เออ ถ้าของดีแล้วเทียนหยดเนี่ย บอกเลยว่าเสียว ขอบคุณอาเนี่ยจ้า
อ้าวจ๋า
ผมทำได้ยังเนี่ยผมอยากทำแล้วเนี่ย
ยัง
อ๋อครับผมครับผม
แล้วยังไง
เคลียร์พื้นที่
แล้วบ้านมึงคืออาวุธสงครามเยอะเหรอ กูต้องเอาอะไรมาบังเนี่ย หรือยังไงหรือส่งยาหรือยังไง
อาวุธเยอะอาวุธเยอะ เนี่ยอาวุธเยอะมากผับก็ได้บ้าน
Now you see me
เย่เย่ รัชดารัชดารัชดาบาร์เย่รัชดาบาร์ อันนี้เด็กเด็กนั่งดิ้งเด็กนั่งดิ้งผมครับเด็กนั่งดิ้ง
มึงใครติดตามมึงมั้ง กูอยากสัมภาษณ์คนที่ติดตามมึง มึงคิดอะไรอยู่ โอเคโอเค
โอเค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  โอเคโอเคได้ กี่ทีครับทีเดียวใช่ไหมครับโอเคครับผม
7 ทีป่ะ อะไรหล่นมั้ง เพลงมา เฮ้ย แอคเพลงก่อน เสียงพี่เครียดแล้วเนี่ย พี่เอ๋มีข้อความจากสิงคโปร์มาบอก
เมื่อกี้
สิงคโปร์ฉั
ดูไม่ทัน
น ดูไม่ทัน
ขออีกทีได้ไหม
ขออีกทีสิงคโปร์บอกขออีกที
ถ้าส่งขออีกทีขอกำลังใจให้แอกหน่อย
ถ้าใครอยาก
Yeah yeah โอเคโอเค
ให้อีกทีขอกำลังใจให้นาแอคหน่อย
โอเค อ่า โอเคโอเค yeah
ดอกไม้มา
His was
แค่ดอกไม้แค่ดอกไม้เองเหรอ
พวกนี้ชอบดูฟรี ก็ได้
มึงส่งอะไรให้เขาไปซื้อพัดลมใหม่ดิ ใครอยากดูใครลงทุนกดแหวนเป็ดมันอะไรป่ะมันอะไรป่ะสัก เอามันทำแล้วมันทำเลยว่ะ สิงคโปร์บอกว่า Amazing มาก
สิงคโปร์ Amazing สุดๆได้ดูกันในอากาศ
เฮ้ยมึงดีกว่ากินอะไรอ่ะโอเค อ่ะมี อะไรฝากถึง user ด้วย
โอเค โอเคไอไปได้ยังไปซ่อมพัดลม
อ่ะข
จะไปซ่อมพัดลม
อบคุณ user หน่อย แล้วก็ฝากติดตามฝากอะไรหน่อยอ่ะ
กราบแนบแทบล็อกดาครับ ก็ฝากกดติดตามมาจัดไม่บ่อยแต่อร่อยแน่นอนครับผม ครับขอบคุณมากครับที่มาติดตามที่มาชม
เอ้ยไม่มีน้ำแดงๆแล้วชอบหัว
นั่นเลือดหรืออะไร user กดติดตามดอกไม้ไปหน่อยแล้ว user ไป
นีน่าจังไม่มานะฮะวันหลังนะนีน่าจัง
โอเคครับ user ปรบมือปรบมือ